สวัสดีท่านผู้ปกครองทุกๆท่านนะคะ แล้วก็สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สามทุกๆคนค่ะ วันนี้กลับมาพบกับคุณครูน้ำมิ่งขวัญพวงกองนะ คุณครูผู้สอนวิชาคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่สาม ของโรงเรียนอนุบาลเคหะบางพลี สิบปีสปชค่ะ ในวันนี้นะคะ คุณครูก็จะมาสอนในเรื่องของการเรียงลำดับเศษส่วนที่มีตัวเศษที่เท่ากันค่ะ เดี๋ยวเราไปดูนะคะ เมื่อนักเรียนชมคลิปวิดีโอนี้จบแล้วนะคะ สิ่งที่นักเรียนจะต้องทำได้ก็คือ นักเรียนจะต้องเรียงลำดับเศษส่วนที่มีตัวเศษเท่ากันได้ค่ะ โดยที่ตัวเศษเนี่ยน้อยกว่าหรือเท่ากับตัวส่วนค่ะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะไปทำการทบทวนการเปรียบเทียบเศษส่วนที่มีตัวเศษเท่ากันค่ะ หลักการนะคะของการเปรียบเทียบเศษส่วนที่มีตัวเศษเท่ากันนะคะ เราจะดูที่ตัวส่วนค่ะ ตัวส่วนอยู่ตรงไหนเอ่ย ตัวส่วนคือตัวที่อยู่ด้านล่างของเส้นกันนะคะ ถ้าตัวส่วนใดมีค่ามากกว่า จะทำให้เศษส่วนนั้นมีค่าน้อยกว่านะคะ แต่ถ้าตัวส่วนของเศษส่วนใดเนี่ยมีค่าน้อยกว่า แสดงว่าเศษส่วนนั้นก็จะมีค่ามากกว่าค่ะ สลับกันนะคะ เรามาดูตัวอย่างกันเลยเนาะ ข้อที่หนึ่งนะคะ เศษหนึ่งส่วนหกกับเศษหนึ่งส่วนเก้า เราทำการเปรียบเทียบเลขหกกับเลขเก้านะคะ เด็กๆจะเห็นได้ว่าเลขหกเนี่ยมันน้อยกว่าเลขเก้าใช่ไหมคะ แต่เมื่อมันน้อยกว่าเก้าก็จริง แต่มันจะทำให้เศษส่วนคือเศษหนึ่งส่วนหกเนี่ยมีค่ามากกว่าเศษหนึ่งส่วนเก้าค่ะ ข้อที่สองนะคะ เศษสองส่วนห้ากับเศษสองส่วนสิบค่ะ เราทำการเปรียบเทียบที่ตัวส่วนก็คือเลขห้ากับเลขสิบค่ะ ทำการเปรียบเทียบกันเห็นได้ว่าเลขห้าน้อยกว่าเลขสิบ แต่น้อยกว่าห้าน้อยกว่าสิบจริง แต่ถ้าเราจะตอบ เราจะต้องตอบว่าเศษสองส่วนห้ามีค่ามากกว่าเศษสองส่วนสิบนะคะ ต่อไปข้อที่สามค่ะ เศษห้าส่วนสิบสองกับเศษห้าส่วนแปด ทำการเปรียบเทียบที่ตัวส่วนค่ะ เราเปรียบเทียบ สิบสอง กับ แปด สิบสอง มากกว่า แปด จริง แต่มันทำให้เศษห้าส่วนสิบสอง นั้นมีค่าน้อยกว่าเศษห้าส่วนแปดค่ะ ตอบกลับกันนะคะ ต่อไปเศษเจ็ดส่วนเก้ากับเศษเจ็ดส่วนสิบสี่นะคะ เปรียบเทียบเลขเก้ากับเลขสี่ก่อนนะคะเก้ากับสี่ เก้าน้อยกว่าสี่ แต่มันไม่ได้ทำให้เศษเจ็ดส่วนเก้าน้อยกว่าสี่นะ น้อยกว่าเศษเจ็ดส่วนสิบสี่นะ เรามาดูกันค่ะ ถ้าเก้าน้อยกว่าสิบสี่จริง แต่ตอบตอบสลับนะคะ จะทำให้เศษเจ็ดส่วนเก้ามากกว่าเศษเจ็ดส่วนสิบสี่ค่ะ ต่อไปข้อที่ห้าค่ะ เศษสามส่วนหกกับเศษสามส่วนห้า เราเปรียบเทียบที่ตัวส่วนนะคะ คือเลขหกกับเลขห้า หกมากกว่าห้าจริงค่ะ แต่เราต้องตอบสลับนะคะ ตอบว่าเศษสามส่วนหกมีค่าน้อยกว่าเศษสามส่วนห้าค่ะ ต่อไปข้อที่หกค่ะ เศษสิบเอ็ดส่วนสิบเจ็ดกับเศษสิบเอ็ดส่วนสิบสาม เปรียบเทียบเลขสิบเจ็ดกับสิบสามนะคะ เราจะเห็นได้ว่าสิบเจ็ดเนี่ยมากกว่าสิบสาม แต่ตอนตอบต้องตอบว่าเศษสิบเอ็ดส่วนสิบเจ็ดมีค่าน้อยกว่าเศษสิบเอ็ดส่วนสิบสามค่ะ อันนี้นะคะก็เป็นการเปรียบเทียบเศษส่วนที่ตัวเศษเท่ากันนะคะ ต่อไปเราไปดูในเรื่องของการเรียงลำดับกันเลยดีกว่าค่ะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเรามาดูการเรียงลำดับเศษส่วนที่มีตัวเศษเท่ากันข้อแรกกันค่ะ ข้อแรกนะคะ จะเป็นการเรียงลำดับเศษส่วนจากมากไปน้อยนะคะ โดยคุณครูมีรูปวงกลมทั้งหมดสามรูปด้วยกันค่ะ และวงกลมในแต่ละวงของคุณครูก็มีขนาดที่เท่ากันค่ะ แต่จะแตกต่างกันตรงที่การแบ่งวงกลมค่ะ เรามาดูวงกลมวงแรกนะคะ สีฟ้าค่ะ คุณน้ำแบ่งวงกลมวงนี้ออกเป็นสองส่วนเท่าๆกันนะคะ ส่วนที่ระบายสีมีเพียงหนึ่งส่วนค่ะ เราสามารถเขียนเศษส่วนแสดง การระบายสีของวงกลมสีฟ้าได้ดังนี้ค่ะ ต่อไปนะคะ วงกลมสีส้มนะคะ คุณน้ำแบ่งออกเป็นทั้งหมดสามส่วนด้วยกันค่ะ โดยนักเรียนจะเห็นว่าส่วนที่ระบายสีมีเพียงหนึ่งส่วน เราสามารถเขียนเศษส่วนแสดงการระบายสีได้คือเศษหนึ่งส่วนสามค่ะ และรูปสุดท้ายนะคะ รูปสีชมพูค่ะ เด็กๆจะเห็นได้ว่าคุณครูแบ่งออกเป็นทั้งหมดสี่ส่วนด้วยกันค่ะ และคุณครูระบายสีไปเพียงแค่หนึ่งส่วนนะคะ เราสามารถเขียนเศษส่วนแสดงการระบายสีในรูปวงกลมสีชมพูได้ดังนี้ค่ะ เศษหนึ่งส่วนสี่ค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะทำการเรียงลำดับนะคะ จากมากไปน้อย ถ้าจากสายตาของเราเรามองไปที่รูปวงกลมทั้งสามวง เราจะเห็นได้ว่าวงกลมวงไหนที่ระบายสีได้มากที่สุดเอ่ย ถูกต้องนะคะ เราจะเห็นได้ว่าวงกลมสีฟ้านะคะ มีการระบายสีที่มากที่สุด แสดงว่าเศษส่วนในข้อนั้นเป็นเศษส่วนที่มีค่ามากที่สุดค่ะ เพราะฉะนั้น ลำดับของเศษส่วนจากมากไปน้อย เริ่มด้วยที่เศษหนึ่งส่วนสองค่ะ ต่อไป เหลือเศษหนึ่งส่วนสามกับเศษหนึ่งส่วนสี่เราก็เปรียบเทียบสองวงกลมนี้นะคะ จะได้ว่าเศษหนึ่งส่วนสามนะคะ มีค่ามากกว่าเศษหนึ่งส่วนสี่เราก็เอาเศษหนึ่งส่วนสามมาเขียนก่อน และวงสุดท้ายนะคะ ที่มีค่าน้อยที่สุดก็คือเศษหนึ่งส่วนสี่ค่ะ อันนี้นะคะเราก็ได้และในการเรียงลำดับจากมากไปน้อยนะคะ ต่อไปเรามาดูข้อต่อไปค่ะ ข้อที่สองนะคะ เป็นการเรียงลำดับเศษส่วนจากมากไปน้อยเช่นเดียวกันค่ะ แต่รูปจะเป็นรูปสี่เหลี่ยมนะคะ คุณน้ำมีรูปสี่เหลี่ยมทั้งหมดสี่รูปด้วยกัน รูปแต่ละรูปเนี่ยมีขนาดเท่ากันนะคะ เด็กๆ แต่อะไรที่ต่างกัน การแบ่งนะคะ การแบ่งเนาะ มาดูรูปแรกนะคะ รูปสีเหลืองนะคะ คุณน้ำแบ่งสี่เหลี่ยมออกเป็นทั้งหมดหกส่วนเท่าๆกัน และระบายสีไปสองส่วนนะคะ ข้อนี้สามารถเขียนเป็นเศษส่วนได้คือเศษสองส่วนหกค่ะ รูปที่สองสีชมพูนะคะ คุณครูน้ำแบ่งรูปสี่เหลี่ยมนี้ออกเป็นทั้งหมดสี่ส่วนเท่าๆกันค่ะ เพราะฉะนั้นข้อนี้นะคะ เราสามารถเขียนเศษส่วนได้คือเศษสองส่วนสี่ค่ะ และรูปที่สามนะคะ คุณครูน้ำแบ่งสี่เหลี่ยมทั้งหมดเนี่ยออกทั้งหมดแปดส่วนด้วยกันค่ะ และระบายสีไปเพียงสองส่วนเท่านั้นนะคะ เราสามารถเขียนเศษส่วนแสดงการระบายสีได้คือเศษสองส่วนแปดค่ะ และรูปสุดท้ายสีม่วงนะคะ ครูน้ำทำการแบ่งรูปสี่เหลี่ยมออกเป็นทั้งหมดสามส่วนด้วยกันค่ะ เด็กๆจะเห็นได้ว่าครูน้ำก็ระบายสีไปทั้งหมดสองส่วนนะคะ สามารถเขียนเป็นเศษส่วนได้คือเศษสองส่วนสามค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะมาเรียงลำดับเศษส่วนที่มีค่ามากไปน้อยเนาะ จากการมองด้วยตาเปล่าเนี่ยนักเรียนจะเห็นได้ว่ารูปสี่เหลี่ยมรูปสีม่วงนะคะ จะมีอะไรเอ่ย จะมีปริมาณระบายสีมากที่สุดนะคะ แสดงให้เห็นว่าเศษสองส่วนสามมีค่ามากที่สุดค่ะ แล้วก็เอามาเขียนเป็นตัวแรกเลย รองลงมานะคะ เป็นเศษสองส่วนสี่ค่ะ อ่า รองจากเศษสองส่วนสี่ก็เป็นเศษสองส่วนหกค่ะ และสุดท้ายก็เป็นเศษสองส่วนแปดค่ะ เป็นรูปสีฟ้านะคะ ที่มีปริมาณน้อยที่สุดนะคะ อ่ะ อันนี้เราจะเห็นได้ว่าเมื่อเราเรียงลำดับเศษส่วนเนี่ยจากมากไปน้อยมีหลักให้เราสังเกตให้เราดูที่ตัวส่วนนะคะ ตัวส่วนเนี่ยจากเลขสามไปเป็นเลขสี่เลขหกและเลขแปดเห็นไหมคะว่าตัวส่วนเนี่ยถ้าตัวส่วนมีค่า ตัวส่วนมีค่าน้อยค่าก็จะมากค่ะ และตัวส่วนมีค่ามากค่าก็ยิ่งน้อยค่ะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเรียงลำดับเศษส่วนที่มีตัวเศษเท่ากันจากมากไปน้อยนะคะ แต่การเรียงลำดับนี้จะเป็นแค่เรียงลำดับตัวเลขค่ะ หลักการเรียงลำดับนะคะของเศษส่วนที่มีตัวเศษเท่ากันนะคะ เราจะพิจารณาที่ตัวส่วนนะคะถ้าเราเรียงลำดับเศษส่วนเนี่ยจากมากไปน้อยนะคะ ให้เราเขียนเศษส่วนเนี่ยเรียงลำดับจากเศษส่วนที่มี ตัวส่วนนะคะจำไว้นะตัวส่วนจากน้อยไปมากค่ะ เรามาดูตัวอย่างข้อที่หนึ่งค่ะ ตัวอย่างข้อที่หนึ่งนะคะ คุณครูน้ำก็มีเศษส่วนทั้งหมดห้าตัวด้วยกันค่ะ ตัวเศษก็คือตัวที่อยู่ด้านบนเป็นเลขสามเหมือนกันทั้งหมดเลย ส่วนตัวส่วนนะคะก็จะแตกต่างกันออกไปให้เราเรียงลำดับตัวส่วนจากน้อยไปมากนะคะอ่ะเรามาดูนะคะ ข้อนี้ให้เราเรียงจากมากไปน้อยนะคะ ฟังดีๆนะ ให้เรียงลำดับเศษส่วนที่มีค่ามากไปน้อย แต่เราจะต้องทำกลับกันคือเรียงจากเศษส่วนที่มีตัวส่วนน้อยไปมากค่ะ มาดูตัวส่วนอยู่ทางด้านล่างนะคะ อะไรที่เป็นตัวส่วนแล้วมีเลขน้อยที่สุดก็คือเลขห้าใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นตัวแรกเลยที่เราจะเอามาเขียนก็คือเศษสามส่วนห้าค่ะ ถัดจากเศษสามส่วนห้าก็เป็นเศษสามส่วนเจ็ดนะคะ ถัดจากเศษสามส่วนเจ็ดก็คือเศษสามส่วนสิบค่ะ และต่อไปถัดจากเศษสามส่วนสิบก็คือเศษสามส่วนสิบสามค่ะ และตัวสุดท้ายนะคะที่มีค่าน้อยที่สุดนะก็คือเศษสามส่วนสิบห้านั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะข้อที่สองค่ะ คุณน้ำก็มีเศษส่วนมาให้เหมือนเดิมนะคะห้าตัวเนาะ ตัวเศษนะคะจะเป็นตัวที่เท่ากันทั้งหมดก็คือเลขสิบสองนะคะ เราจะเห็นได้ว่าคุณครูน้ำมีเศษสิบสองส่วนยี่สิบ เศษสิบสองส่วนสิบสาม เศษสิบสองส่วนสิบสอง เศษสิบสองส่วนสิบหก และเศษสิบสองส่วนสิบแปดค่ะ เราจะมาเรียงลำดับเศษส่วนนะคะจากมากไปน้อย โดยให้เราดูตัวส่วนนะคะ เรียงจากตัวส่วนน้อยไปมากนะคะ เด็กๆ อ่ะ มาดูตัวส่วน คือตัวที่อยู่ด้านล่างนะคะ เรามาดูค่ะ อะไรที่มีค่ามากที่สุด ค่ามากคือตัวส่วนน้อยนะคะ ก็คือเศษสิบสองส่วนสิบสองค่ะ มีค่ามากที่สุดนะ ต่อไปเศษสิบสองส่วนสิบสามค่ะ ถัดจากเศษสิบสองส่วนสิบสามก็คือเศษสิบสองส่วนสิบหกค่ะ และถัดไปนะคะก็คือเศษสิบสองส่วนสิบแปดค่ะ และตัวที่มีค่าน้อยที่สุดนะคะ เหลือตัวสุดท้ายแล้วก็คือเศษสิบสองส่วนยี่สิบค่ะ อันนี้นะคะก็เป็นตัวอย่างของการเรียงลำดับเศษส่วนที่มีตัวเศษเท่ากันจากมากไปน้อยนะคะ ต่อไปนะคะเราก็จะมาเรียงลำดับเศษส่วนที่มีตัวเศษเท่ากันนะคะ โดยจะเป็นการเรียงจากน้อยไปมากค่ะ โดยข้อนี้นะคะคุณน้ำก็มีรูปสี่เหลี่ยมเหมือนกันทั้งหมดสามรูปด้วยกันนะคะ แต่แต่ละรูปเนี่ยจะมีการแบ่งส่วนที่แตกต่างกันนะคะ มาดูรูปที่หนึ่งนะคะ สีส้มค่ะ สีส้มนะคะ คุณน้ำทำการแบ่งไปทั้งหมดห้าส่วนด้วยกันค่ะ และคุณครูก็ระบายสีไปทั้งหมดห้าส่วนเลยนะคะเราสามารถเขียนเป็นเศษส่วนแทนการระบายสีได้คือเศษห้าส่วนห้าค่ะ ต่อไปนะคะ สี่เหลี่ยมรูปสีเหลืองนะคะ คุณน้ำทำการแบ่งออกเป็นทั้งหมดสิบส่วนเท่าๆกันนะคะ โดยคุณน้ำระบายสีไปห้าส่วนเช่นเดียวกันค่ะ เราสามารถเขียนเศษส่วนแสดง การระบายสีได้ดังนี้ค่ะ เศษห้าส่วนสิบ และอันสุดท้ายนะคะ คุณน้ำแบ่งรูปสี่เหลี่ยมออกเป็นทั้งหมดเจ็ดส่วนด้วยกันนะคะ โดยคุณน้ำก็ทำการระบายสีไปห้าส่วนเช่นเดิม เราสามารถเขียนเป็นเศษส่วนได้คือเศษห้าส่วนเจ็ดค่ะ เรามาดูนะคะ จากตาเปล่านะคะ เราจะเรียงลำดับจากน้อยไปมาก เด็กๆเห็นว่า รูปสี่เหลี่ยมใดที่ มีการระบายสีน้อยที่สุด นะคะ เราจะเห็นได้ว่ารูปสี่เหลี่ยมสีเหลืองนะคะ ระบายสีน้อยที่สุด เราก็เอาเศษส่วนข้อนั้นมาเขียนเป็นอันดับแรกเลยค่ะ คือเศษห้าส่วนสิบค่ะ ต่อไปจะเหลือสีส้มแล้วก็สีม่วงนะคะ เราก็มาดูว่าสีส้มกับสีม่วงเนี่ย อาเศษส่วนข้อไหนน้อยกว่ากัน เราก็มาดูสีสีม่วงนะคะ ที่น้อยกว่าสีส้ม เพราะฉะนั้น อันต่อไปก็คือเศษห้าส่วนเจ็ดค่ะ และอันสุดท้ายนะคะ คือสีส้มค่ะ เศษห้าส่วนห้าข้อต่อไปนะคะ ก็จะเป็นในการเรียงลำดับเศษส่วนจากน้อยไปมากเช่นเดิมค่ะ โดยนะคะ ข้อนี้คุณครูน้ำมีวงกลมทั้งหมดสี่วงด้วยกันค่ะ และวงกลมของคุณครูมีขนาดที่เท่ากันทุกวงนะคะ แต่จะแตกต่างกันที่การแบ่งวงกลมในแต่ละวงค่ะ มาดูวงแรกนะคะ วงกลมที่เป็นสีส้มนะคะ คุณน้ำทำการแบ่งวงกลมนี้ออกเป็นทั้งหมดหกส่วนเท่าๆกันค่ะ โดยคุณน้ำระบายสีไปเพียงสี่ส่วนนะคะ สามารถเขียนเป็นเศษส่วนแสดงการระบายสีได้คือเศษสี่ส่วนหกค่ะ ต่อไปนะคะ รูปที่สองนะคะ รูปวงกลมสีเขียวค่ะ คุณน้ำทำการแบ่งวงกลมวงนี้ออกเป็นทั้งหมดสิบส่วนด้วยกันค่ะ และคุณน้ำก็ทำการระบายสีไปทั้งหมดสี่ส่วนนะคะ เราสามารถเขียนเศษส่วนแสดงการระบายสีวงกลมสีเขียวได้คือเศษสี่ส่วนสิบค่ะ ต่อไปนะคะ วงกลมสีเหลืองค่ะ คุณน้ำแบ่งวงกลมสีเหลืองออกเป็นทั้งหมดห้าส่วนด้วยกันค่ะ และคุณน้ำก็ทำการระบายสีไปสี่ส่วนค่ะ สามารถเขียนเศษส่วนแสดงการระบายสีได้คือเศษสี่ส่วนห้าค่ะ และวงกลมวงสุดท้ายนะคะ สีแดง คุณน้ำทำการแบ่งวงกลมวงเนี้ยออกเป็นทั้งหมดแปดส่วนค่ะ โดยระบายสีไปสี่ส่วนเหมือนเดิมนะคะ เราสามารถเขียนเศษส่วนได้คือเศษสี่ส่วนแปดค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะเรียงลำดับจากน้อยไปมากนะคะ อ่า เรามาดูเลย ดูจากตาเปล่านะคะ ดูจากตาเปล่าในส่วนของการระบายสี เราจะเห็นได้ว่าเศษส่วนไหนที่น้อยที่สุดคะ หรือวงกลมวงไหนที่ระบายสีน้อยที่สุดเอ่ย ถูกต้องค่ะ เราจะเห็นวงกลมสีเขียวนั่นเองนะคะ ที่ระบายสีน้อยที่สุด เพราะฉะนั้นเศษสี่ส่วนสิบมีค่าน้อยที่สุด เด็กๆเอามาเขียนเป็นตัวแรกเลยนะคะ ต่อไปค่ะ อะไรที่ระบายสีน้อย ถัดไปเอ่ยก็คือเศษสี่ส่วนแปดนั่นเองค่ะ เราก็เอาเศษสี่ส่วนแปดมาเขียนเป็นตัวที่สองนะคะ ต่อไปเราจะเหลือเศษสี่ส่วนหกกับเศษสี่ส่วนสี่นะคะ เราว่าดูซิว่า เอ๊ะ อันไหนระบายสีน้อยกว่ากันนะ ถูกต้องนะคะ ต่อไปก็คือเศษสี่ส่วนหกค่ะ เพราะว่าสีส้มเนาะมันระบายสีน้อยกว่าสีเหลือง ต่อไปค่ะ ตัวที่มากที่สุดก็คือเศษสี่ส่วนห้าค่ะ อันนี้ก็ได้แล้วนะคะ ในเรื่องของการเรียงลำดับจากน้อยไปมากค่ะ เราจะสังเกตเห็นว่า เมื่อตัวเศษด้านบนเท่ากันเป็นสี่เหมือนกันหมดเลย เราจะเห็นได้ว่าตัวส่วนที่อยู่ด้านล่าง ค่าน้อยแต่ตัวส่วนมีค่าทำไมเอ่ย มากใช่ไหมคะ เห็นไหมเป็นสิบ เป็นแปด เป็นหก เป็นห้า ค่อยๆลดลงไปนะคะ อ่ะ ต่อไปนะคะ คุณน้ำก็จะพาเรามาเรียงลำดับเศษส่วนนะคะ โดยเรียงลำดับเศษส่วนที่เป็นตัวเลขเลย ไม่มีรูปภาพให้ดูนะคะ ให้เราพิจารณาที่ตัวส่วนเหมือนเดิมนะคะ โดยให้เราเรียงจากน้อยไปมาก ให้เขียนเศษส่วนเรียงลำดับจากเศษส่วนที่มีตัวส่วนมากไปน้อยนะคะ เริ่มข้อที่หนึ่ง ข้อที่หนึ่งนะคะ คุณน้ำมีเศษส่วนทั้งหมดห้าตัวด้วยกันนะคะ คือเศษแปดส่วนสิบสอง เศษแปดส่วนแปด เศษแปดส่วนสิบเอ็ด เศษแปดส่วนเก้า และเศษแปดส่วนสิบค่ะ โดยตัวเศษที่อยู่ด้านบนเท่ากัน ให้เราดูตัวที่อยู่ด้านล่างนะคะ คุณน้ำทำสีส้มไว้ให้แล้ว ตัวที่อยู่ด้านล่างให้เราเรียงตัวส่วนเนี่ยจากมากไปน้อยนะคะ อ่ะ มาดู อะไรมากที่สุดก็คือสิบสองใช่ไหมคะ มากสุด เพราะฉะนั้นเศษแปดส่วนสิบสองจะมีค่าน้อยที่สุดค่ะ ต่อไปเศษแปดส่วนสิบเอ็ดค่ะ และถัดไปก็คือเศษแปดส่วนสิบค่ะ ถัดไปอีกก็คือเศษแปดส่วนเก้า และตัวสุดท้ายที่มีค่ามากที่สุดก็คือเศษแปดส่วนแปดค่ะ เศษแปดส่วนแปดนะคะ คือหนึ่งนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ ข้อที่สองค่ะ ข้อที่สองนะคะ เศษสิบเอ็ดส่วนสิบห้า เศษสิบเอ็ดส่วนยี่สิบ และเศษสิบเอ็ดส่วนสี่สิบ และเศษสิบเอ็ดส่วนสามสิบห้าค่ะ เรามาดูนะคะ ข้อนี้เรียงดูจากตัวส่วนนะคะ เรียงจากตัวส่วนมากไปตัวส่วนน้อยเนาะ ตัวแรกก็คือเศษสิบเอ็ดส่วนสี่สิบค่ะ เศษสิบเอ็ดส่วนสามสิบห้า เศษสิบเอ็ดส่วนสามสิบ เศษสิบเอ็ดส่วนยี่สิบ และเศษสิบเอ็ดส่วนสิบห้าค่ะ อันนี้ก็จบกันไปแล้วนะคะ ในเรื่องของการเรียงลำดับเศษส่วนที่มีตัวเศษเท่ากันค่ะ ภาระงานในวันนี้นะคะ คุณน้ำก็จะให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์ชั้นป สาม นะคะ เล่มที่หนึ่ง หน้า หนึ่งร้อยห้าสิบ กับ หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด นะคะ เพียงทั้งหมด สอง หน้าด้วยกันไม่เยอะเลยใช่ไหมเอ่ย เพราะฉะนั้นนะคะ คุณน้ำฝากเด็กๆนะคะ ช่วยดูคลิปเพื่อศึกษาให้จบนะคะ แล้วนักเรียนก็จะเข้าใจนะคะ ถ้าเราไม่ดูเราไม่ทำเราก็จะไม่รู้นะคะ เพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องใหม่นะคะ สำหรับเด็กๆชั้นป สาม เลยโอเคนะ วันนี้จบไปแล้ว คุณน้ำก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในครั้งถัดไปนะ วันนี้บ๊ายบายค่ะ